แหนมครับแหนมแหนมสดใหม่ทุกวันเลยครับแหนมครับแหนมดำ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 เอาแหนมไหม
โอ้ดำพ่อมึงดิเพื่อนเล่นมึงอ่ะเรียกใครดำ รู้จักกูไหม ฮะ ที่หลังถ้าไม่สนิทกับใครอย่าเรียกแบบนี้เฮีย
เฮ้ย
มึงใครเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ขายแหนมครับ
แหนม
ครับ
แหนมอะไรบ้างนี่
แหนมหมูครับ
โอ้กูเป็นอิสลามไม่แดกหมู
แหนมเนื้อก็มีครับ
โอ้นี่ยิ่งใหญ่เลยเจ้าแม่กวนอิมผมนับถืออยู่
โอ้มีแหนมไก่เอาไหมครับ
โอ้ยตายแล้วนี่เป็นเก่าหมอสั่งห้ามกิน
เป็นเกาครับไม่ใช่เป็นเก่าแหนมปลาก็มีนะครับ
เป็นเก่า โอ้ยไม่เอาเลย
ทำไมครับ
ผมไม่กินสัตว์น้ำ
โอ้เหรอครับ
กูไม่ชอบสักอย่าง ยิ่งเป็นขี้หน้ามึงกูไม่ชอบแล้วกูเกลียดมึงตั้งแต่เจ ที่หลังเนี่ยจะมาทำอะไรอย่ามาเรียกกูดำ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 มึงไม่รู้จักกูเข้าใจไหม
ครับ
เวลาจะคุยกับใครต้องให้เกียรติกูหน่อย ไอ้เหี้ย